ปี้น้องเจวันว่าอี้เนอะ
นี่หยัง
ตี้ปี้ยืมสตางค์น้องอะ
เออ กูยืมมึงเต้าใด
ยืม 1,000 วันนั้นนี่น้องมีแปะสลิปไว้แล้ว น้องโอนหื้อปี้
ยืม 1,000 แล้วมึงหื้อกูเต้าใด
ก็เปิ้นโอนหื้อตั๋ว 500
แล้วมึงค้างกูเต้าใด
โห ก็ปี้ยืมน้อง 1,000
ก็แม่นแล้ว
ปี้น้องยืม 1,000 เมื่อวันตี้ 1 นี่นะ เออ ก็แม่น ต้นเดือนนี่นะ ก็น้องโอนหื้อปี้ 500
แล้วมึงค้างกูเต้าใด มึงบอกว่ามึงจะค้าง 500
ก็วันนั้นมันมี 500
ก็แม่นแล้ว แล้วประเดี๋ยวกูยืมมึง 1,000 แล้วมึงบอกว่า ปี้เอาไป 500 ก่อน แล้วน้องค้างมา 500 มึงไปกึ๊ดเอา
บ่ ตั๋วเป๋นคนยืมสตางค์เปิ้น
เออ กูยืมมึง
ยืม 1,000
ยืม 1,000
แล้วโอนนี่หื้อ 500
500 แล้วมึงค้างกู 500 มันจะครบ 1,000 แม่นก่อ
อ๋อ
มึงเอามา 500 มึงเอามาหื้อกู 500 นะ เออ เนี่ย มึงเอามาหื้อกูมา 500 เออ โอเค หายกั๋นตี้มึงค้างกู
1,000
ถูก 1,000 จบ
แล้วตี้เปิ้นโอนหื้อปี้เหรอ
ก็โอนหื้อ 500
ก็โอนหื้อ 500
กูจ่ายมึง 500 หายกั๋น ก็มึงไปกึ๊ดแต่อย่างนักกั๋นเนี่ย กูยืมมึง 1,000 มึงเอาหื้อกู
เจ้า
500
โอน 500
โอนมา 500 สลิปมี 500 มึงเอาตังค์มึงมา 500
เจ้า
โอเค ถูกไหม
แล้วตี้เปิ้นโอนหื้อปี้
ก็อ่ะ กูจ่ายมึง 500 นี่แบงค์ 500 กูหื้อมึง
หายกั๋น
หายกั๋น มึงบ่ต้องกึ๊ดนัก มึงละสมอง 70 กูกึ๊ดหื้อมึงเรียบร้อยมึงบ่กึ๊ดอย่างนัก
บ่าเดี่ยวนี้ บ่าเดี่ยวนี้คือเปิ้นกับ
หายกั๋น เพราะกูยืมมึง มึงค้างกู กูก็เอาหื้อมึง จบ
เดี๋ยวนี้หายกั๋น
เออ เจ้า มึงน่ะ
หายกั๋น เจ้า
ก็หายกั๋นนะก้า โอ้ย อีนี่ก็ยืม 500